With my boy, with my girl, in the club, oh my god, motherfucking bitch ass, shake it, shake it, shake it up.
สวัสดีค่ะฟ้านะคะลูกค้าตอนนี้ลูกค้าทุกท่านอยู่กันที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีค่ะวันนี้นะคะฟ้าพาทุกท่านมาชมเจ้า Burgman สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้เอาราคาไปที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับใครที่ตามหาสาย Big Scooter นะคะ Burgman สี่ร้อย คันนี้ตอบโจทย์กันเลยค่ะมีติดตั้งในส่วนของไฟสปอตไลท์มีให้คุณลูกค้าครบๆถึงสี่ดวงนะคะนี่กันล้มนะคะมีมาให้ครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าท่อเป็นท่อเดิมนะคะลูกค้ายางหลังเต็มๆแบบนี้กันไปเลยค่ะเบาะเดิมศูนย์ไม่มีรอยขาดลุ่ยเลยค่ะลูกค้านี่มาดูกันนะที่ใส่เอ่อแก้วน้ำนะคะลูกค้า ยู เอส บี ชาร์จที่เปิดไฟสปอตไลท์มีครบกุญแจครบสองดอกค่ะลูกค้าคันนี้พร้อมเดินทางพร้อมออกทริปกันเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะตามหา Big Scooter นะคะคันนี้ สี่ร้อย ซีซี นะคะเดินทางไกลก็ได้ขี่ในเมืองก็ง่ายค่ะลูกค้าชอบสนใจค่ะติดต่อกันเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะเสี่ยวไฟดีให้บริการค่ะ